เอาโก๋นัยทำอะไร
อะไร
ทำอะไร
นี่ไง
โอ้โห
พี่จะเขียน
ผมจะส่งทำสี
สปอนเซอร์ให้ไง
เฮ้ยผมจะส่งทำสีเอ้ามันลบไม่ออกเลยเนี่ย
ก็นั่นแหละมันจะได้ดูสวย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 ไง
ไม่ ผมจะส่งทำสีอยู่เอายังพอแล้วมันจะเอาออกไปเนี่ย
ออก
ไปหาอะไรทินเนอร์มาลบเลย
โอ้โห
ตายแล้ว
จะทินเนอร์อะไรนี่สเปรย์พี่อยากลองสเปรย์ด้วยพอดีเลย
เฮ้ย อย่าว่า
นี่สเปรย์ HKS ล้างชุดข้างนะ
เฮ้ยอย่าเอามาฉีดเล่นนะมันเนี่ยโอ้โหมัน
ไม่เป็นไร
ไม่ออกหรอก
มันล้างชุดข้างมันทำมาแรงนะมันสามารถเอาออกได้นะแต่ที่จริงเราไม่สมควรมาใช้กับพวกชุดสีนะเพราะมันแรงมาก
ว่าไป ว่าไป
เอาลองดูพี่จะทำให้ดูปืดเดียวออกเลย
ว่าไปใช่ไหมนะ
จริง จริง
เฮ้ย โอ้โห เลอะหมดเลย
จริงออกไหม
ออก
เห็นไหม ออกคือสเปรย์เนี่ยเราใช้สำหรับล้างชุดข้างอย่างเดียวอย่าเอามาล้างชุดสีแบบผมเนี่ยมันเป็นวิธีที่ผิด
อ๋อ แต่อันนี้มันเป็นงานดิบมันไม่เป็นไรนี่
ใช่เป็นงานดีไม่เป็นไรแต่ถ้าเราที่เราทำสีมาเนี่ยพวกเนี้ยลองไหม
อย่าลองดีกว่า
เพราะว่าเนี่ยออกเนี่ยเห็นไหมตั้มบางพีเนี่ยดูตั้มบางพี
อ้าวตั้มก็หาย
หายวับไปกับตา แล้วฝั่งนี้ AKS ดู ฝั่งนี้ AKS นะ
โอ้ยเละหมดเลย
หายวับไปกับตา
เออเท่เลย
เป็นไง สเปรย์ก็ดีแต่ผมใช้ทางที่ผิดที่จริงอ่ะเราต้องเอาไปล้างชุดข้างพวกรถ automatic
อ่า อ่าอ่า อ่า
ก็คือ หลายๆคนอาจจะเห็นคลิปในช่องตั้มบางพีแล้วว่าเป็นยังไง
อ่า รีวิวให้ดูความแรงว่างั้นเถอะ
ใช่ก็คือมันใช้งานได้แบบว่าเอาไว้สำหรับพวกเป็นรถแข่งหน้าสิ้นหรือว่าจะเอาไกลไป เอาไว้สำหรับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาไว้ล้างเวลาฉุกเฉิน
อืม
เวลาแบบเร่งด่วนอย่างเงี้ยกระป๋องละเท่าไหร่วะ59
อ่า
บาท
99 บาท
บางคนมีโปรโมชั่นมีส่วนลดนู่นนี่นั่นก็ประมาณ7 กว่าบาท
ใช่
นี่ โอเคถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ให้นะครับผมทุกคนโอเคแค่นี้แหละไป